จากแยกคลองที่เราเห็นนะครับ บอกว่าบ้านนานาชาติเดินทางเข้ามาอีก 1 กิโลถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับ
ครับ
มาเจอที่แรกก็คือสวนพุทธภูมิ
สวนพุทธภูมิ
เป็นแหล่งเรียนรู้พุทธศาสนา
นอกวัด
นอกวัดนะครับก็จะแสดงสังเวชนียสถานทั้ง 4 ตำบล
สี่ตำบลที่อินเดียเนปาล
นี่คือจุดแรกที่เรามาเจอครับ แล้วก็มาเจอบุคคลสำคัญเกษียณอายุราชการด้วยกันด้วย มาเกษียณที่สำนักพุทธครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เริ่มต้นชีวิตครูด้วยกัน มาเป็นเวลายาวนานแล้วก็มาเกษียณที่สำนักพุทธ
ที่สำนักพุทธจังหวัดกาฬสินธุ์ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาฬสินธุ์ครับม่อครับผม
ขอคารวะครับผม
ครับผมครับผม
มาเจอแล้วก็จะไปขออนุญาตเดินชม แล้วก็จะเลยไปที่
ได้ครับได้ยินดีครับยินดี
ได้โอกาสพอดีนะครับ
ครับผม
ท่านรองสำนักพุทธก็
ท่านว่าผู้ทรงโพธิกุศลครับผม
พาชมนิทรรศการอยู่บริเวณบ้านของท่านนะครับนี่เป็นภาพนิทรรศการไปเที่ยวอินเดีย
ครับ ครับนี่ท่านสว
เป็นอาชีพนักบุญแล้วตอนนี้
ครับผม
พาท่องเที่ยว
ทำมา15 ปีแล้วครับผม
ครับผม
นี่แม่น้ำคงคาครับ
ท่านรองสำนักพุทธของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ท่านสมใจเจริญราชโอ้จัดดีจังเลยครับ
ป้ายคติธรรมนี่ก็ได้รับสนับสนุนจากพระนักศึกษาหลักสูตรปวสครับผม
ครับ ครับครับ เนื้อที่เท่าไหร่ครับท่านรอง
17 ไร่ครับผม
นี่คนบุญ
ทำทุ่งนานี่
ครับ
11 ไร่
ครับ นี่ครับ
ทำสวน
บริเวณสังเวชนียสถาน
6ไร่
4 ตำบลนะครับจำลองมาอันนี้เป็น
สถูปเมืองพาราณสีครับผมปฐมเทศนาครับผม
ปฐมเทศนาครับผม
พระพุทธเจ้าเทศครั้งแรกครับผม
โอ้ลึกเข้าไปนู่นนะครับ
อันโน้นเป็นเบบี้บุดด้านะครับสถานที่ประสูติ
ครับ
อยู่ที่ประเทศเนปาลครับผม
โสนารี โสนารีคืออะไรครับ
โซนาลีคือชื่อด่านระหว่างอินเดียกับเนปาลครับผม
ที่เขามีทหารสับเปลี่ยนเวรยามกันนี่ใช่ไหม
ชื่อด่าน ใช่ครับผมใช่
โอ้ครับครับ ข้างหน้าเราคือเบบี้บุดดา
พระพุทธเจ้าน้อย
ครับ
สถานที่ประสูติอยู่ที่ลุมพินีวันประเทศเนปาลซึ่งคณะผู้แสวงบุญเมื่อเดินทางไปแล้วจะต้องไปถ้าไม่ไปในจุดนี้ก็ถือว่าไม่ครบทั้ง4สังเวยถือว่าเป็นสังเวยแห่งที่1คือสถานที่ประสูติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่สวนลุมพินีประเทศเนปาลก็มาจำลองให้เห็น
สุดยอดครับ ด้านหลังก็เป็น
เจดีย์วัดป่ามัชฌิมวาสของเจ้าคุณหลวงพ่อเมืองครับผม
โอ้โห
ที่เรามองเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ
กำลังก่อสร้างเนาะ
ครับกำลังก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้วครับผม
ถ้าเสร็จได้ก็คงจะสวยแหละครับผม
ก็คงจะสวย
โอ้
อันนี้เป็นสังเวยที่1สถูปนี่เป็นสังเวยที่ 3ที่
ครับ
ท่านผอ.ไปจอดรถเนี่ยเป็น
ธรรมจักร สวนตรัสรู้ใช่ไหมธรรมจักร
ใช่ครับตรัสรู้
แล้วแห่งที่สี่
อยู่ตรงโน้นครับผม
บุญวาสนาท่อผู้เฒ่าผ้าเที่ยว
ครับ
มาพ่อสวนพุทธภูมิ ของ
เดี๋ยวพาผอ.
ท่านรองสมใจครับผม
มาดู ข้างในนะครับผม
เป็นห้องพระ
ห้องพระครับ
ครับผม
สวัสดีได้ผอ.มาถ่ายทำวิดีโอ
ครับ
ลง YouTube ให้ ทุกอย่างครับมานี่ไม่ต้องไปอินเดียเนปาลครับ
คนมีประสบการณ์ไปเจอมาแล้วก็เอามาย่อให้
ครับ เอามาย่อให้นี่
ท่านผู้ชมได้ชมกันครับผม
ครับผม
หลวงพ่อองค์ดำ จำลองจากนาลันทาครับ
จาก เมืองนาลันทาครับ
ต้องเป็นอย่าง
ซึ่งเคยโด่งดังในอดีตในช่วง
นี่ครับหลวงพ่อองค์ดำ
ปีพ.ศ. 1000 ถึง 1700 ครับผมหลวงพ่อองค์ดำที่คนอินเดียเคารพสักการะนับถือมากครับผม
ครับที่เมืองนาลันทาเนาะ
เป็นโรงทานนะครับมีกิจกรรมเราก็จะเปิดนะครับผม
อนาถา ครับ
พญานาคเป็นนาคมุจลินนะครับผมที่เคยมาปกป้องภัยพิบัติให้แก่พระพุทธเจ้าตอนที่ท่านวิมุตติสุขสัปดาห์ที่6นะครับผมอันนี้คือพญานาคมุจลินนะครับ
สังเวชนียสถานที่
นี่จุดตรัสรู้ครับผม
ครับนี่คือแหล่งที่4ครับ
อันนี้ได้รับการบริจาคมาจากวัดดงสว่างนอกครับผมตำบลห้วยโพท่านมาเห็นท่านก็เลยเอามาประดับตกแต่งให้เป็นสีหลากสีนะครับผม
ครับ เป็นสัญลักษณ์ของพุทธไหมหรือ
เป็นพุทธครับพุทธครับผม
แบบที่เราเห็นเป็นธงทิว
ใช่ครับผมเหมือนกาดมันดูเหมือนทางเนปาลเนี่ยเขานิยมกันทางพม่าครับผมถ้าอยู่กับธรรมชาติแล้วเหมือนกับอยู่กับพระพุทธเจ้าคืออยู่กับธรรมชาตินะครับผมเสาอโศกอยู่แคว้นวัชชีเมืองไวสาลีเมืองบูดาคารศาลาป่ามหาวันเป็นเสาอโศกที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับผมอยู่ข้างหน้านะคือดงคัสสิรินะครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะพาท่านผอ.ท่านไปชมนะครับ ว่าดงคัสสิริในอินเดียนั้นกับอยู่ที่นี่ อยู่บนโพนนะครับโพนจริงๆนะครับ จะเป็นถ้ำดงคัสสิริซึ่งเป็นถ้ำใหญ่เราก็มาจำลองอยู่ที่โพนดั้งเดิมนะครับยังไม่เคยทำลายเลยนะครับจะมีต้นไม้เครือไม้ตามธรรมชาตินะครับผมอยู่ข้างในนี่ก็จำลอง พระพุทธเจ้านะครับ
นี่ครับท่านรองสมใจท่านรู้จริงก็ไปเห็นจริงมาก็มาจำลองนะครับ
ครับ มาจำลองนะครับนี่อยู่ที่ดงคัสสิรินะครับตอนที่ท่านบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่6
นี่โอ้
ปีนะครับอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาก่อนที่จะเลิกการอดข้าวแล้วก็มาฉันข้าวมธุปายาสที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาหลังจากนั้นท่านก็ไปตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผมมาจำลองให้คณะผู้ที่สนใจนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้พระพุทธศาสนานอกวัดให้ผู้ที่สนใจพุทธศาสนิกชนทั่วไปได้เห็นนะครับไม่ต้องไปถึงอินเดียเนปาลนะท่านผอ.นะ
ครับผมแล้วว่าเป็นบุญของทอผู้เฒ่าพาเที่ยวนะครับเดินทางมาที่นี่มาเจอกับบุคคลสำคัญด้วยนะครับทำสถานที่ให้เป็นพุทธภูมินะครับย่อประเทศอินเดียและ
เนปาล
ย่อประเทศเนปาลมาให้พวกเราได้ชมกันนับว่าเป็นบุญอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมที่ชมช่องทอผู้เฒ่าพาเที่ยวมานะครับที่สวนพุทธภูมิอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานี่เองขอบคุณมากครับ
ครับผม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 
ครับผม ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคร
คัรับครับ
บ